ท่านผู้ชมคะนะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการฉีดสำหรับไม้ผลไม่ว่าจะเป็นนะคะยางนะคะลองกองหรือว่าปาล์มนะคะวิธีการฉีดนั้นก็คือกลุ่มไม้ผลต้นจะสูงนะคะเมื่อต้นสูงก็จะฉีดลำบากปกตินะคะโอทูพาวเวอร์เจนเราจะฉีดทางใบทีนี้เมื่อฉีดทางใบนะคะต้นสูงขนาดนี้ฉีดไม่ได้เราก็จะฉีดที่โคนต้นนะคะ หัวใจหลักของการฉีดนั่นก็คือหนึ่งน้ำที่ใช้ผสมก่อนนะคะน้ำที่ใช้ผสมจะต้องเป็นน้ำที่ไม่มีสารเคมีหรือมีสารพิษเจือปนเป็นน้ำธรรมชาติดีที่สุดนะคะอันที่สองค่ะนะคะเวลาฉีดนะคะ6 โมงเช้าถึง9 โมงเท่านั้นนะคะที่จะดีที่สุดนะคะแล้วก็อันที่สามในเรื่องของการปรับหัวฉีดค่ะท่านผู้ชมนะปรับหัวฉีดให้เป็นละอองฝอยนะคะและเวลาฉีดค่ะนะคะ วิธีการฉีดก็คือฉีดแบบนี้ค่ะนะคะ ก็คือไม่ต้องจี้ไม่ต้องจ่อนะคะค่อยๆโปรยเป็นละอองนะคะ แล้วก็ฉีดรอบๆโคนต้นค่ะนะคะรอบๆโคนต้น นะคะแค่นี้เองค่ะก็ทำให้นะคะต้นพืชนั้นนะคะได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะเราจะเห็นว่าเป็นเพียงละอองแค่นี้จะทำให้พืชไม่ได้รับสารอาหารจริงๆได้นะคะ แค่นี้เองง่ายๆอ่ะมาดูต้นต่อไปนะคะ แล้วก็ฉีดรอบๆโคนต้นค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะฉีดง่ายไหมคะน้ำใสๆอันตรายไม่มีกลิ่นไม่มีเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ เราดูต้นต่อไปนะคะ อันนี้ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นค่ะอะไรที่ทำให้ง่าย O2 Power Gen ของเราอ่ะชัดเจนแน่นอนชัวร์ไม่มั่วนิ่มขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้เป็นการสาธิตการวิธีการใช้โอทูครับ ฉีดสับปะรดนะฮะ คือวิธีการผสมนะผมใช้มานานแล้วจนชำนาญนะคือขั้นแรกผมเอาสลิงมาตรงวัดก่อนว่า5 ซีซีอ่ะ มันจะได้พอดีฝาไหมถ้าเราเทขนาดไม่ต้องเต็มมากนะฮะประมาณ5 ซีซีจะอยู่ว่าไม่ต้องเต็มฝาดีนะฮะ อยู่ประมาณนี้ฮะ5 ซีซีถัง200 ลิตรนี่เราใส่ไปสักประมาณ5 ฝา
เล็กเต็มฝานี่เท่ากับเท่าไหร่คะ
4-5 ฝา ถ้าเต็มฝาจะล้นประมาณ6 ซีซีฮะ
อ๋อถ้าเต็มคือพอดีเป๊ะจะ6 ซีซี
ครับครับ
แต่ถ้าประมาณนี้อย่างนิดหนึ่งก็จะประมาณ5 ซีซี
คือย้อนนิดนึงใช่ฮะ
5 ซีซีถ้าน้ำ200 ลิตรเนี่ยใช้กี่ฝาคะ
ใช้ประมาณ5 ฝาครับ
5 ฝาเนาะค่ะ
แล้วเราก็เติมไปเลยฮะ
ห้าฝาในถังนี้เราคนด้วย
แล้วเราก็คน ครับนี่ไม่มีจอบตามหลักต้องเอาจอบเลยอะไรมาคนแล้วเราก็จะเติมพวกปุ๋ยยูเรีย 4600 ไปด้วยก็ได้ฮะแต่ผสมโอทูก็นำก่อนนะส่วนปุ๋ยนะตาการใส่ก็อยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณโลเดียวก็พอครับไม่ต้องไปใส่เยอะเพราะโอทูเป็นสารที่เข้มข้นอยู่แล้วฮะ ก็
เรียกว่าเราเอาปุ๋ยยูเรียเติมเข้าไปในน้ำได้เลย
ใช่ใช่ฮะผสมโอทูไปให้เรียบร้อยก่อนนะ
จ้ะ
แล้วเพราะนั้นเราก็ไอ้ยังถัง200 ลิตรเนี่ย มันฉีดได้ประมาณ 5-6 พันต้นนะฮะ 5-6 พันนอ
จ้ะ
อย่างถัง200 ลิตรเนี่ยถ้าบางคนก็ใช้ถัง1,000 ลิตรอยู่แล้วมันก็ประมาณ5ถังนี่5ถังนี่มันก็คือถัง1,000 ลิตร
จ้ะ
มันก็ฉีดพ่นนออัตราเดียวกันคือ 30,000 นอฮะคุณก็เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ก็ไปหารกันเอาเองฮะการฉีดนะครับโบกขวดให้เป็นละอองฮะ ไม่จำเป็นด้วยว่าจะต้องไปจี้ฮะเดินไปเลยเดินคุณไม่ต้องรีบเดินมากครับอยู่ที่การปรับแรงดันของเครื่องนะฮะโบกให้เป็นละอองให้มันลงมาเกาะที่ใบแค่นี้ก็ได้ผลแล้วฮะ ครับนี่คือตัวอย่างฉีดจังถูกวิธีนะฮะ